สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับในพี่อู๊ดตอบเม้นนะครับครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ละครั้งที่3หรือครั้งที่4จำไม่ได้ พี่อู๊ดตอบเม้นนะครับ เราจะดูตอบเม้นครั้งที่แล้วว่ามีใครคอมเมนต์อะไรมาบ้างนะครับ ดูคนแรกเลย ชื่อว่าคุณ ชัย ชันอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกซ่าซ่าทีวีนะ พี่ผมจะบอกอะไรผมอยากเห็นหน้าพี่เผื่อทีพี่หล่อเทพซ่าโอ้อยากเห็นหน้านะครับ มาดูคนนี้บ้างคุณสลันกองกาวีทีวีคุณสลันกองกาวีทีวีนะครับเม้น2สวัสดีครับผมชอบคลิปพี่มากครับ ไม่มีมากค่ะแต่เดี๋ยวก่อนผมกดติดตามพี่แล้วครับพี่ต้องกดติดตามผมด้วยนะครับ คุณสลันบอกว่าให้กดติดตามด้วยแต่ก่อนกดติดตามดูก่อนว่า มีคลิปอะไรบ้างนะครับเราจะไม่ติดตามกันมั่วๆนะ เราจะต้องดูคลิปก่อนผู้ชายหรือผู้หญิงอ๋อผู้ชาย เข้าไปดูซิ สลันนะสลัญญาเอ้าสลัญญา เฮ้ยผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย โอ้โห เอาละเอาละอ๋อผู้ชายนะครับ เรามาดูกัน นี่รีวิวของเล่น Minecraft เข้าไปดูเลย เรามา สนับสนุน พรรคพวกเรากันดีกว่าเนาะ
ปิ้ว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 
จะได้แจ้งเกิด
ผมคิดว่าจะมีคลิปหนึ่งนะเป็นการแสดงละครของไอ้พวกนี้จะเอาไอ้พวกทั้งหมดเนี่ยมาแสดงละครด้วยกัน
โอ
ดาบ้นี่แทะยากมากเลยครับ
นี่ลูกชิ้นลูก กินเปล่า
ชิ้นยังครับ
กินหรือเปล่า
แน่อันนี้
ถ่ายคลิปก่อนนะ
ทำเป็นแบบภาพเก่าๆนะ
โอ้ยดาบนี่แกะ
แบบใช้ฟิล์มเก่าๆนะ
ขอยาเป็นเมื่อกี้พูดไม่ทันถัดคำเลย
ลูกเล่นเยอะนะ
ถึงแล้วโอ้นี่สตีฟผมสตีฟเองจอ
นะครับ
จอ
ผู้ชมคนไหนอยากเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้เลยนะครับของช่องสลัญญาใช่ไหม
ผมคือสตีฟไม่มีหน้าไม่เห็นเป็นผม
โอเค ครับรู้แล้วครับโอเค ไปดูกันต่อนะครับ อันนี้โปรโมทให้แล้วนะครับสลัญญากองกาวีนะมีคลิป ในการ รีวิวของเล่นนะครับก็ลองเข้าไปดูใครสนใจนะครับ RTR Channel นะครับ เย่มาแล้วครับมาแล้วครับ ฟ้าใสโป <laughs> เม้น3ไลค์1โอเคครับขอบคุณครับ นะ พี่อู๊ดทำคลิปอ่านเม้นอีกเร็วนะครับพี่เร็วนะพี่เข้าไปดูแนวของเราที เข้าไปดูแนวของเราทีนะครับก็ ตอนนี้ก็ ทำคลิปแล้วนะครับตอนนี้อ่านเม้นแล้วนะครับก็ให้เข้าไปดูโอ้มี70เลยเหรอ ดูซิมีอะไรบ้างในช่องนี้นะครับอ่านว่าอะไรเติ้ลหรือเปล่าทะเลหรือเติ้ลเนี่ย อัปโหลดอะไรไปบ้างนะครับโอ้ โห นี่เยอะแยะเลยนะครับ มาโพนี่นะครับแปลว่าชอบโพนี่ สังเกตดู โพนี่พึบเลยนะครับใครที่ชอบแบบนี้ก็เข้าไปดูในช่องน้องเขาได้นะ โอเค เข้าไปดูได้เลยนะครับอันนี้ โปรโมทให้แล้วนะ TLE 2 อ่านว่าอะไรนะเติ้ลหรือ TLE นะ ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปดู คนต่อไปน้องแก้มจัดจ้านโอ้โหรู้สึกว่าแฟนคลับพี่มีแต่ อยู่อนุบาลทั้งนั้นเลยมั้งครับเนี่ยมีใครอยู่ประถมแล้วบ้าง <laughs> น้องแก้มจัดจ้านนะครับ ตอนแรกแรกหนูดูพี่ลงคลิปไม่ชอบยังไงไม่รู้อ้าวไม่ชอบเหรอแต่พอดูไปดูมาความคิดเปลี่ยนเลยกลับกลายเป็นสนุกเฉยเลยโอ้โหขอบคุณมากครับแหมตอนแรกไม่ชอบตอนหลังกลายเป็นสนุกโอ้โห น้องแก้มจัดจ้านนะครับขอบคุณครับ อนันต์ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ORC ไม่มีอะไร ทำไหมพี่ไม่เล่นเกมไหมครับทำไมหรือทำไหมทำไม นะครับชื่อว่าช่องคุณ MR แจมกุงบีอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ก็เล่น Minecraft นะครับแต่เล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ชอบ Survival Craft มากกว่านะครับแล้วมันไม่ค่อยแหลกด้วยเวลาเล่นไปเล่นมา Minecraft มันชอบ ค้างๆยังไงไม่รู้เนาะ ทำไปถึง 6,798 คลิปนะครับโอ้โหกว่าจะถึงนั่นก็สงสัย แก่งักแล้วมั้ง 6,000 กว่าคลิปเนี่ยคุณวรรณาบุญชิตนะครับอันนี้เหมือนกันขอให้พี่อู๊ดถึงโอ้โห กี่ซับเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้โห378ล้านซับโอ้โห จะให้ถึงนั่นเลยเหรอ แต่ก็ไม่แน่นะครับอนาคตนะ อันนี้แป้งป.2/3 อะไรบอกเลย2/3นะครับอยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย พี่คะอยากเห็นหน้าพี่จังค่ะโอ้โหอยากเห็นเหรอไม่ต้องเห็นดีกว่า ในรูปก็มีโชว์อยู่แล้วนะครับ พี่ครับลองดูอันนี้ดิ อะไรอะ เข้าไปดูซิ อ๋ออันนี้นะครับที่เมื่อกี้ได้ดูไปแล้วนะครับ ก็ ชอบนะครับแต่มันเป็นโฆษณานะครับก็เลยไม่อยากเปิดให้ดูแต่ถ้าใครอยากดูเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีคุณโน้ตอุดมนะครับโอ้โหสนุกมากนะคลิปนี้ แต่เป็นโฆษณาก็เลยไม่อยากเปิดให้ดูนะใครอยากดูก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ดูผ่านช่องนี้ก็ได้ครับนาโอนะ2551นะครับเข้าไปดูได้นะครับ สนุกนะครับคลิปนี้ดูแล้วนะดูเมื่อกี้เอง พี่เล่น Minecraft หน่อยครับโอเคพี่มีช่องอยู่ครับแต่ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่อู๊ด Minecraft นะครับไม่ได้อัปเดตเลยช่องนั้น นานๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปอัปเดตหน่อย คนที่ไม่มีตัวตน ช่องนี้ครับไดเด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 ด ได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 เดด พี่ผมติดตามพี่ตั้งแต่ภาคคลิป Roblox คลิปแรกขอบคุณครับBB Family Channel นะครับ ผมอยากเห็นหน้าพี่อู๊ดโอเคครับก็เหมือนกับคนแรกๆนะครับ ดูช่องผมให้หน่อยครับโอ้ชื่อว่าช่อง Survival Craft 2 ซะด้วยนะ โอ้ช่องนี้นะครับ ผมเข้าไปดูแล้วนะครับเข้าไปดูแล้วนะ มีการทำวิชาเกษตรด้วยนะช่องนี้ ไม่ธรรมดา <coughs> ขึ้นสิครับ จะค้างไปถึงไหนเนี่ย มาแล้วมาแล้วมา นี่นะครับลองเข้าไปดู นะมนุษย์หมาป่าใช่ไหมวิชาเกษตรใช่ไหมอันเนี้ยหรือคนละช่อง โอ้อู้อู้อู้ อ๋อคนละช่องครับอันนี้ไม่ใช่วิชาเกษตรเนาะคนละอันกันนะครับก็ใครสนใจก็เข้าไปดูนะครับดาบแต่ละชนิดจะหยุดมนุษย์หมาป่าได้ภายในกี่ครั้ง เข้าไปดูสักหน่อยนึงนะครับ ขึ้นสิครับ
อ้าว
ย้อนดูหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็เปิดเข้าไปดูแล้วเนาะ
ผมลืมปรับให้มัน ค่ำลง โอเค
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
นี่ครับลองเข้าไปดูได้นะ
ว่า แกเป็นเหลือแน่ ดาบไม้ หนึ่ง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
นะครับตอนนี้มันก็คือแจ้งครับพอแจ้งปุ๊บมนุษย์หมาป่าก็จะกลายเป็นหมาป่าธรรมดานะ
ผมลืมปรับครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว แป๊บนึง ผมลืมปรับให้มัน
โอเคนะถ้าใครสนใจหรืออยากดูช่องของน้องเขาก็เข้ามาได้นะครับ
ค่ำลง โอเค นี่แหละก็จะรู้
ในช่อง Survival Craft 2 โอ้โห
ตาย เดี๋ยว
ตั้งชื่อช่องซะเป็นทางการเลย
อ้าว
อ้าวต่อไป มิสเตอร์เนส เกมเมอร์พี่อู๊ดสุดยอดมากเลยครับขอบคุณครับอภิสดาอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยอภิสดาทองเนื้อดีผมติดตามตั้งแต่ภาค Roblox อะขอบคุณครับRY L FH อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับผมชอบพี่มากครับขอบคุณครับ มีอีกไหมมีอีกไหม ปึ๊บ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 อ้าวมีคนบอกว่ากากแล้วนะครับชื่ออะไรเอ่ยฉันทัศน์ ทุมมากรนะครับคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยตอนเด็กกับตอนโตใช่ไหมเนี่ย กากมากกากกว่าพี่ KRK อีกครับก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ ความชอบของแต่ละบุคคล <laughs> ต่อไปดาโก้เกมทีวีนะครับดีมากครับขอบคุณครับพัชรพรบุญยิ่งนะครับกูอยู่ม.6 ไอ้ควย <laughs> อยู่ม.6 หรือครับโอ้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ถามนี่ครับ โอ้โหทำไมต้องด่ากันด้วยครับ พี่อายุเท่าไหร่คะก็อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับไม่สำคัญไม่ต้องรู้หรอกครับ <coughs> พี่ผมอยากให้พี่เลี้ยงปลาวาฬอ่ะ ทำไมพี่ต้องเลิกเล่นก็ไม่ได้เลิกเล่นนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะกลับไปเลี้ยงเหมือนเดิมครับ <coughs> เอ๊ะรู้สึกว่าวันนี้คอแหบ <laughs> เสียงแหบไม่ใช่คอแหบคอแห้ง เสียงเลยแหบนิดนะครับ <coughs> พี่อุ๊ดทำคลิปเอาชีวิตรอดผมติดตามพี่ตั้งแต่ 50,000 กว่า sub ผมขอให้พี่ถึง1 ล้าน sub ไวๆนะครับ FC พี่อุ๊ด love พี่อุ๊ดครับขอบคุณครับ <coughs> โอ๊ต FC นะครับ ปวลิตเสยกระโทก <laughs> นามสกุลเสยกระโทกนะครับโอ้โห จะเสยไปถึงไหนเนี่ย love นะครับ love อู๊ดขอบคุณครับเสยกระโทกเสียวเหลือเกิน พี่อุ๊ด พี่ผู้ติดตามเมสซี่นะครับอันนี้คือช่องผู้ติดตามเมสซี่พี่อุ๊ดครับผมอยากทราบว่า block texture ที่พี่อุ๊ดใช้เป็นตัวไหนครับอันนี้สอนไปแล้วนะครับลองเข้าไปดูครับ สอนไปแล้วเนาะ ลองเข้าไปดูคลิปนะครับคลิปท้ายๆเนี่ยแหละครับพี่อู๊ดผมชอบดูคลิปพี่มากเลยครับผมชอบดูพี่ทุกคลิปเลยขอบคุณครับ อันนี้คือ มิสเตอร์แจ็คทีวีนะครับ ต่อไปทิตินันถาวรกูลโง่มากๆอ้าวว่าใครโง่นะ ต่อไป นอน <coughs> เกมเมอร์ไทยแลนด์นะครับอยากให้พี่ทำคลิปตอบเม้นเร็วๆครับชอบพี่มากครับตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับขอบคุณครับที่ชอบมาอีกแล้วครับน้องแก้มจัดจ้านสนุกมากๆรักพี่อู๊ดค่ะติดตามพี่แล้วทำคลิปต่อนะคะ ทำทุกวันครับให้เข้ามาดูได้เลยทุกวันนะครับบางวัน2คลิปก็มีอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์เนี้ย <laughs> มีเวลาว่างจัดแม่ ต่อไปเด็กหญิงนาราชารักสัตว์รักสัตว์เฮ้ย ชื่ออะไรแน่เนี่ยหนูเพิ่งกดติดตามขอบคุณครับที่กดติดตามนะครับแล้วก็ติดตามดูด้วยนะครับไม่ใช่กดติดตามทิ้ง ไปเรื่อยๆ <laughs> ต่อไปMr. Master Over ผมให้กำลังใจนะขอบคุณครับชอบทุกคลิปของพี่มากๆครับ Sotec SDFGH ครับ เจ้าเล่นเกมบอกเก่งหลายดีแต่ดีเด้อเอ้ยหมายความว่าไงอะ คุณผู้หญิงครับ อุ้ยนี่คุณ หรือเป็นนางฟ้าเนี่ยโอ้โหโปรโมทให้แล้วนะครับใครอยาก รู้จักคนนี้ก็เข้ามาดู <laughs> ชื่อคุณอนันต์เฮ้ยผู้ชายหรือผู้หญิงดูให้ดีก่อน เฮ้ยตอบมาเดี๋ยวนี้นะคุณเป็นผู้ชายหรือคุณเป็นผู้หญิงกันแน่ ต่อไปจอยเกมเมอร์ซาซาทีวีพี่อู๊ดอยากเห็นหน้าพี่อู๊ดเหมือนเดิมกับคนแรกๆนะครับ ผมดูคลิปพี่ตลอดทำคลิปต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้สู้ๆครับขอบคุณครับไม่ค่อยชอบมะเหมียวเพราะชอบพูดแทรกดู แนวผมหน่อย เข้าไปดูหน่อย ไม่ค่อยชอบมะเหมียวเพราะชอบพูดแทรกตอนนี้ก็เลยบอกหยุดก่อนไม่ต้องมาพูดแทรกนะ <laughs> ตอนนี้ก็เลยให้น้องมะเหมียวหยุดก่อนตอนนี้น้องมะเหมียวก็มานั่งดูด้วยนะครับเนี่ย มานั่งดูแต่ไม่ได้แทรกอะไรเพราะกลัวโดน แฟนคลับด่าก็เลยไม่กล้าพูดอะไร <laughs> ขอเสียงน้องมะเหมียวหน่อยสิอ่ะพูดหน่อยสิ ไม่กล้าพูดเลยไม่กล้าพูดครับเพราะว่า น้องเขากลัวแฟนคลับด่าครับโอเคใครอยากเข้ามาดูช่องนี้ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ RXZ Gamer Z ตัวจิ๋วไม่แจกนะครับเปิดตัวรายการใหม่ก็ลองเข้าไปดูนะครับโอเค เอาละเอาละมีอีกไหมมีอีกไหม หมดหรือยัง ดูช่องผมหน่อยนะครับกดติดตามด้วยนะครับพี่อุ๊ดสุดหล่ออันนี้เคยเข้าไปดูแล้วเนาะเต้ชาแนล นะครับ ฟรีซ่าซ่า YouTube ตัวย่อจาก YouTube นะครับพี่ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ หนูชอบ <coughs> อุ๊ยอันนี้เป็นเด็กโตขึ้นมาอีกหน่อยนะยังเล็กอยู่หรือเปล่าเนี่ยมีมัธยมบ้างไหม <laughs> หนูดูพี่ตั้งแต่พี่ทำ10 อันดับนักแคสเกมอะเสียงโดนใจเลยกดติดตามโอ้โห สมัยนั้นใช่ไหมครับ ต่อไปท่านผู้ชมพบกับ10 อันดับนักแคสเกมของประเทศไทย ใช่เสียงนี้ไหมครับ <laughs> ก็เลยติดตามใช่ไหม ต่อไปคุณนาลิชันใช่ไหมพี่ดูช่องหนูหน่อย ช่องหนูหอย <laughs> ไม่ใช่หน่อยนะหอยนะเนี่ย ดูหน่อยนะครับดูหน่อยนะครับ ดู อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ฟับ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  ปั๊บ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 เร็วหน่อยสิครับ เร็วหน่อยเร็วหน่อย นี่ มีอะไรบ้างอ้าว โอเคไม่เป็นไรครับใครสนใจก็เข้าไปดูแล้วกันเนาะ โอเคดูช่องผมหน่อย นาลิอ่านว่านาลิใช่ไหม ต่อไป Mr. N Channel ติดตามผมหน่อยครับ โอเคถ้าใครสนใจก็ช่วยติดตามกันหน่อยนะครับถ้าบอกแล้วไงถ้าพี่ติดตามก็ต้องติดตามทุกคนนะครับ ถ้าคนเป็นแสนก็ต้องกดติดตามแสนหมดก็ไม่ไหวเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้คนอื่นกดติดตามแล้วกันนะ กันตพัฒน์สกุลธนัทพี่อู๊ดผมไม่เคยเห็นหน้าที่อู๊ดเลยผมอยากเห็นหน้าพี่อู๊ดจังผมชื่อว่าแทนคุณนะครับ ขอบคุณครับคุณแทนคุณนะครับต่อไป N Fam เม้นแรกคนนี้นะครับ สำหรับการตอบเม้นในวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเค ส่วนช่องไหนที่ผมแนะนำใครอยากเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็สนับสนุนพวกเรากันเองเนาะ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ